สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องชาวไทยพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ วันนี้กับผมเต่านินจานะฮะจะขอ อนุญาตนะฮะนำเทปรายการเทปหนึ่งนะที่เกี่ยวกับ เรื่องในหลวงรัชกาลที่10นะฮะมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ เห็นกันนะครับ ซึ่งในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะในครั้งกันนั้นเนี่ยนะครับได้มีการสู้รบ ของขบวนการคอมมิวนิสต์นะแห่งประเทศไทย ที่พยายามที่จะยึดประเทศไทยให้ได้นะครับ และก็มีการปิดล้อมมีการโจมตี ฐานของทหารตำรวจนะครับอย่างหนัก นะครับในหลายพื้นที่ทางภาคอีสาน ไม่ว่าจะเป็นแถบทางจังหวัดเลยนะจังหวัดเพชรบูรณ์และก็อีกหลายๆจังหวัดในพื้นที่ ซึ่งในขณะที่ฐานถูกปิดล้อมนั้นเนี่ย นะในครั้งนั้น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมงกุฎราชกุมารหรือรัชกาลที่10ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ได้ทรงพระยศเป็นร้อยเอกนะของทหาร นะท่านได้รับคำสั่งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ในขณะนั้นนะครับให้เข้าพื้นที่ แล้วก็เร่งดำเนินการแก้ไขในทันที พระองค์ท่านตรัสเหมือนกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10รัชกาลที่9ได้ทรงตรัสว่า ประชาชนต้องการความช่วยเหลือทันทีเดี๋ยวนี้เวลานี้ไม่ใช่ให้รอนะครับ ดังนั้นพระองค์ท่านจึงได้เข้าพื้นที่แม้ใครจะทัดทานคัดค้านอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปแก้ปัญหาเข้าไปช่วยเหลือทหารตำรวจที่ถูกปิดล้อมอยู่นะฮะพระองค์ท่านได้บอกว่าเข้าไปวันนี้เดี๋ยวนี้ทันทีเวลานี้ และท่านก็ตรัสว่าท่านก็เป็นนักรบคนหนึ่งท่านก็เป็นทหารคนหนึ่งท่านจึงเอาชีวิตของพระองค์ท่านไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเห็นไหมครับ แล้วก็สามารถกอบกู้ นะเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี นี่คือความปรีชาสามารถนี่คือความกล้าหาญของรัชกาลที่10องค์ปัจจุบัน ทีนี้ผมอยากฝากถามไปยังไอ้กลุ่มที่จะล้มเจ้าไอ้กลุ่มที่จะล้มล้างสถาบันถามว่าพวกมึงเนี่ย ได้ทำเหี้ยอะไรให้กับบ้านนี้เมืองนี้บ้าง ได้ไปสู้รบไหม ได้ไป ปกป้องอธิปไตยของชาติของบ้านของเมืองบ้างหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นด้อมส้มด้อมแดงอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะที่ออกมาเอะอะโวยวายออกมาประท้วงออกมาอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย นะครับ พวกมึงมีมันสมองพอที่จะคิดหรือไตร่ตรองหรือเปล่า หรือว่ามีสมองก็เพียงเพื่อ เป็นขยะของสังคมของบ้านของเมือง หรือถ้าจะไปเปรียบว่าสมองหมาปัญญาควาย เปรียบไม่ได้ฮะเพราะมันสูงเกินไปหมามีความกตัญญูควายเลี้ยงประเทศไทยนะเลี้ยงชาวนาไทยมาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นสมองของคนเหล่านี้นี่นะฮะเลวกว่าสัตว์นรก นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง นี่ไงที่พวกมึงถามพวกมึงพูด ว่ากษัตริย์ทำอะไร นะพระองค์ทรงเอาเลือดเนื้อ นะครับปกป้องอธิปไตยของชาติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จดอยผาหมีเพื่อที่จะให้กลุ่มชาติพันธุ์ที่มีการสู้รบตามแนวชายแดนนะเกรงว่าประเทศชาติจะเสียดินแดนท่านได้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายจากวันนั้นถึงวันนี้จึงมีดอยตุง และรัชกาลที่ 10 เองทรงเป็นนักรบท่านได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง นะทหารหาญตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจภูธรที่ถูกปิดล้อมอยู่ นี่คืออัจฉริยภาพนี่คือความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นกับประเทศนี้บ้านนี้เมืองนี้แต่พวกมึงไม่ได้ทำเหี้ยทำส้นตีนอะไรเลยนะแต่กลับพยายามที่จะ ไปด้อยค่าสถาบัน ดังนั้นผมจึงอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ พ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้พวกแก่กะโหลกกะลาเนี่ยแก่ที่อยากจะได้แต่เงิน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 แล้วก็ไปเลือกไอ้พรรคส้นตีนเนี่ยมาเนี่ยนะครับ นะได้ตระหนักเสียบ้าง ว่าสมัยพวกมึงเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย มึงได้รับความดูแลแก้ไขปัญหาได้รับพระเมตตาจากใครจากไอ้พรรคการเมืองพรรคนี้หรือว่าจากสถาบัน นี่คือสิ่งที่ผมเต่านินจาจำเป็นที่จะต้องออกมาพูดในวันนี้นะเหตุการณ์เป็นอย่างไรไปดูเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นกันครับ
เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2519 ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ได้ลอบเข้าโจมตีที่ฐานปฏิบัติการของตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ทำให้ตำรวจเสียชีวิต1นาย และบาดเจ็บสาหัส1นาย ทางกองบัญชาการผสมพลเรือนตำรวจทหาร 1617 ได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ไปรับ ทว่าขณะที่นักบินนำเครื่องขึ้นได้ถูกผู้ก่อการร้ายยิงตกลงมา วันต่อมาเหตุการณ์ทวีความรุนแรงขึ้น และมีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บและเสียชีวิตเพิ่มขึ้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงทราบ ด้วยความห่วงใย พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พระอิสริยยศในขณะนั้น เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมทหาร ตำรวจ และราษฎรในพื้นที่ โดยวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2519 ร้อยเอกสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ได้เสด็จราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ไปฐานปฏิบัติการบ้านห้วยมุ่น หลังจากประทับรับฟังการบรรยายสรุปแล้ว พระองค์ได้ทรงมีรับสั่งกับพลโทสมศักดิ์ปัญจมานนท์แม่ทัพภาคที่ 3 ในขณะนั้น ด้วยพระสุรเสียงอันหนักแน่นว่าจะต้องไปแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นให้ได้ เนื่องจากสถานการณ์ขณะนั้นไม่น่าไว้วางใจ แม่ทัพภาคที่ 3 จะกราบบังคมทูลทัดทาน หากทว่าพระองค์ก็ทรงยืนยันหนักแน่นว่าชักช้าไม่ได้ ต้องไปแก้ไขให้ได้ในวันนี้และเดี๋ยวนี้ หลายท่านโดยเฉพาะท่านที่เป็นคนรักสถาบันคงเคยได้อ่านผ่านตาหรือได้ฟังเรื่องราวพระราชกรณียกิจ ที่ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 มาบ้างแล้ว โดยเฉพาะณบ้านหมากแข้งแห่งนี้ แต่วันนี้เรามีข้อมูลใหม่อีกด้านหนึ่ง ที่ได้รับการเปิดเผยเมื่อวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2565 โดยวาสนานานุ่วม นักข่าวสายทหารชื่อดัง ได้ลงคลิปบทสัมภาษณ์อดีตตำรวจ หน่วยปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดเลย ที่ประจำฐานบ้านหมากแข้งที่ครั้งหนึ่งเคยออกปฏิบัติภารกิจร่วมกับในหลวงรัชกาลที่ 10 ในปีพุทธศักราช 2519 โดยวาสนานานุ่วมได้เขียนสรุปบทสัมภาษณ์ย่อไว้ใต้คลิป บอกว่า ตำรวจได้เล่าถึงวันประวัติศาสตร์ เมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นร้อยเอก และทรงเสด็จไปกอบกู้สถานการณ์ เมื่อคอมมิวนิสต์ปิดล้อมโรงเรียน หมู่บ้านและฐานตำรวจที่กำลังจะละลาย ในตอนนั้นตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษภูธรจังหวัดเลย 1617 ต่างทำใจกันแล้วว่าคงตาย เพราะละลายตายไปครึ่งหนึ่งแล้ว เสบียงใกล้หมด ฮอก็ถูกยิงตก ชาวบ้านมาส่งเสบียงก็โดนยิง แต่ที่สุดในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ในเวลานั้นทรงเป็นร้อยเอก รับพระบัญชาในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้รีบมาช่วยกอบกู้สถานการณ์ พร้อมราชองครักษ์7 นาย นั่งฮอมาลง แต่ฮอลงจอดไม่ได้ เพราะพื้นที่เขาไม่มีพื้นราบ จึงต้องฮอป ทรงกระโดดลงทางยุทธวิธี ทุกอย่างอยู่ในสายตา ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ 1617 ที่ประจำบนฐานบ้านหมากแข้ง จนนาทีที่พระองค์ ตีลังกาม้วนหน้าทางยุทธวิธีเข้ามาในฐาน พร้อมปลดอาวุธปืนของตำรวจออกมาดูอย่างคล่องแคล่ว ทรงมีรับสั่งว่า เราก็เป็นทหารนักรบคนหนึ่ง ไม่ต้องใช้คำราชาศัพท์ อาหารการกินก็ทรงเสวยเรชั่นที่มีอยู่ ข้าวผัดเนื้อกระป๋องที่ร้อยตำรวจโทปัญญาเล็กประชา ตำรวจนปภ.
1617 นำไปเทน้ำร้อนใส่และทอดไข่ดาวถวาย ทรงเสวยได้หมดด้วย ไม่แค่นั้น ร้อยตำรวจโทสุวิน วิริยะวัฒน์เล่าว่า ถ้าในหลวงรัชกาลที่ 10 ไม่มาในวันนั้น พวกตนเองคงไม่มีวันนี้ เหมือนคนกำลังจะจมน้ำ แล้วพระองค์ท่านมาช่วย ถ้าในหลวงไม่มา ก็คงไม่มีพวกเราและบ้านหมากแข้งในวันนี้